ไม่ได้ก็ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่ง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 เฉย ครับผม อ๋อ เจริญพรยาย กำนันนะ
จ้ะ
อ๋อ นี่เป็นลูกบ้านกำนันนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ กำนันนะท่านอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
คนเดียวนะ
อยู่คนเดียว
ถ่ายข้างในด้วย อ๋อนี่ก็อยู่คนเดียวตลอดเลยนะ
ตลอดเลย
ตลอด
แล้วมีลูกหลานไหม
ไม่อยู่ไกล
มีไหม
มีอยู่ไกล
อยู่ไกลนะอ๋อ
คือไม่ใช่พี่น้องคานตามกันมาคือเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ไม่ อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องอีกทีหนึ่งนะ อ๋อ แล้ว อายุเท่าไหร่กำนัน
62ค่ะ
62นะ ทำอาหารเองไหมเวลากินข้าว
ครับ
ทำเองนะทำเอง
ก็เอง
อ๋อหุงข้าวเองนะทำอาหารเองทุกอย่าง ได้บัตรอะไรบ้างไหมกำนัน
ได้ของบัตรคนจนคนพิการ
ได้คนจนด้วยคนพิการด้วยผู้สูงอายุก็ได้แล้วนะ
ได้
อ๋อได้ใช้จ่ายเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วแกใช้เงินได้ไหม
ใช้ได้ใช้รู้เรื่อง
ใช้เงินรู้เรื่องนะอ๋อแล้วไปซื้อยังไง
จ้ะ ก็คือเขาจะมีเพื่อนเพื่อนบ้านของเขาอีกวานให้ไปซื้ออย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อวานให้ไปซื้อนะ
บางทีจะไปหาหมออะไรเงี้ยก็โทรตามกำนันว่าพาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกำนันมาดูแลนะอ๋อดีจังเลย โมทนาบุญด้วย แล้ว ปกติก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะ
อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ก่อนแกแข็งแรงกว่านี้แก
แต่ก่อนเนี่ยนะ
จ้ะไปทำบุญทุกวันพระเนี่ย
อ๋อไปทำบุญด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อชอบทำบุญไหมป้า
ชอบ
ชอบทำบุญนะ
อยากไปไปไม่ได้
อยากไปนะอ๋อแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไปลำบากเพราะอะไร
เดินไม่ไหวเดินไม่ไหว
เดี๋ยวนี้เดินไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
อ๋อ
ขาไม่มีแรง
ขาไม่มีแรงอ๋อขาไม่มีแรงนะอ๋อแต่ก่อนไปตลอดเลยเหรอ
ไปทุกวันพระ
ไปตลอด แกบ้าทุกวัน
ใส่บาตร
ปกติไปตลอดเลยนะ
ค่ะ
อยากไป
แล้วก็แกก็ใจบุญนะวันนั้นที่ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยนะใช่ไหม ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยโอ้
ทำไปกับเพื่อนบ้านเขา
ทำไปกับเพื่อนบ้านนะ ชอบฟังเทศไหมเวลาไปวัดชอบฟังเทศไหม อ๋อฟังนะ
เปิดไปกิน
เปิดวิทยุด้วยอ๋อเปิดวิทยุฟังเทศด้วยนะ ทำบุญชอบทำบุญนะ วันนี้กำนันวันนี้อาตมาก็ได้รับ เรื่องนี้นะว่าคุณป้าแกก็ อยู่คนเดียวนะ แล้วก็พิการด้วยนะแล้วก็ยังมาเจ็บป่วยอีก นะช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยไหว นะก็ รู้สึกความทุกข์ของท่านนะก็อยากจะมาช่วยท่านบ้าง นะก็เลยมีสิ่งของมานะเอามาช่วยแกให้แกได้ อยู่สบายขึ้น นะ สิ่งของมา ส่งมาทีเดียวทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ข้าวสารนะ คุณป้าข้าวสารไม่ได้ไม่ต้องรับไม่ต้องรับวางไว้
เดี๋ยวรับทีเดียวเลย
รับทีเดียวรับทีเดียว
เดี๋ยวรับทีเดียว
ข้าวสารหอมมะลิ ข้าวสารหอมมะลิ ข้าวสารหอมมะลิ5 ถุง ข้าวสารไป5 ถุง เอาน้ำมา น้ำดื่ม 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 น้ำดื่ม4 แพ็คนะน้ำดื่ม4 แพ็ค นม นมนะ ชอบกินนมไหม กินนมได้ไหม มีตู้เย็นไหมกำนันมีนะอ๋อแช่ไว้ได้นะ เอานมไปเอามาอีกเอานมมาอีกนะเอานมมาเยอะๆ เอานมมาอีกเอานมมา อันนี้ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง20 กระป๋อง ต่อไปน้ำมันพืช ทำกับข้าวกินเองเหรอ อ๋อทอดอะไรบ้างไหมเคยทอดปลาทูไหม ทอดปลาเอาน้ำมันไป น้ำมันพืช นี่เป็นเต้าเจี้ยวนะน้ำปลา ไข่ไก่มา ไข่ไก่2 แผงนะ เจียวไข่ได้ไหมเนี่ย ต้มไข่ได้ไหม ได้ 2 แผงเอาไป
มาม่า
มาม่านะ มาม่า นี่อะไร
กุนเชียง
อ๋อกุนเชียงนะ
พวกหมูย่องอะไร
หมูหยองอันนี้เป็น หมูหยองนะ กินข้าวต้มไหมกินข้าวต้มไหม กินนะกินข้าวต้มมาหมูหยองนะ อันนี้เป็นหมูหยอง นะนี่เป็นกุนเชียงนะ กุนเชียงกุนเชียง นี่อะไร
ผักกาดหวานผักกาด
โอ้
ต้องแช่ตู้เย็นไว้
นี่เขา ใช้ตู้เย็นได้นะอากาศหวาน อะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> เขาอ๋อมี
กาดหวานกาดเค็ม
ไอ้นี่ น้ำพริกด้วยนะน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงใช่ไหม
ครับ
โอ้บ้านนี้ได้เยอะ <laughs> นี่อะไรอีกอะ พริกแกง มีพริกแกงด้วยนะเวลาจะผัดพริกอะไรนี่โอ้เยอะเยอะเลย นี่อะไรอีกอะ
หัวหอม
โอ้อันนี้
เวลาเจียวไข่ใส่หัวหอม
พริกแห้งพริกแห้งมีพริกไทยมีหัวหอมด้วยนะ
ไอ้ถั่วรสอะไรตัวอะไรถั่
นี่อะไร อ๋อ
ว
มีรสดีรสดีรสดีมีโจ๊กด้วยรสดีมีซอสพริก
รสดีเนี่ยรส มีครับมี
นะ อันนี้เป็น ยายเป็น เส้นหมี่เส้นหมี่นะเส้นหมี่นะ เส้นหมี่
เงาะกระป๋อง
อ้าวเงาะกระป๋องอีก เดี๋ยว
ขนมขนม
แยกออกมา ขนมปัง กินขนมไหมกินขนมปังไหม ขนมปังแบมือรับไปกินขนมปัง นี่อะไรโอ้โหน้ำตาล
น้ำตาล
4 กิโล โอ้โหแล้วโอ้โหนะ แล้วโอ้โหเลย นี่เป็นของใช้นะคุณป้านะ มีสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกแฟบน้ำยาอาบน้ำอะไรเนี่ยเยอะเลยนะ เอาห่อใหญ่ไปเลย เยอะมาก
มีน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานใช้ไหม ใช้น้ำยาล้างจานไหมเนี่ย ใช้
มีวุ้นเส้น
วุ้นเส้นอีกนะวุ้นเส้น
ยาสามัญประจำบ้าน
ยาสามัญเนี่ยนะก็มีแบบปวดหัวปวดท้องนะใช้ได้มีพารามี เยอะไหมป้า
เยอะ
เยอะนะ
ปีก็ไม่หมด
ฮะ
ปีหนึ่ง
ปี กินปีหนึ่งเลยเนี่ย ปีหมดไหมเนี่ยปีหมดไหม โอ้โห อยู่ไปปีนึงเลยนะโอ้สบายไปนะจะได้ไม่ต้องไป
ดีใจ ดีใจปลื้มใจ
ดีใจ
ดีใจนะ
ปลื้มใจ
ดีใจไหมดีใจดีใจนะ
ใครชวนไปไหนก็ไม่ไป
ดีใจนะเอาตังมาให้แกนะ 3,000 ผมให้ตังป้าไว้ใช้นะเผื่อจะเสียค่าน้ำค่าไฟหรือจะไปหาหมอนะ เสียค่ายงค่ายา เดี๋ยวรับไว้นะ 3,000 นะ แบมือไว้ เอาไว้ใช้นะ ดีใจไหม ดีใจนะ
ใจมาก
ดีใจมากดีใจมากนะ ก็โมทนากำนันด้วยนะ ได้ดูแลท่านนะ ได้บุญด้วยก็ฝากฮะ
เขาดูแลดี
อ๋อกำนันดูแลนะ
ไม่จะบ้าเขา
อ๋อตอนนี้ก็ของเยอะแล้วนะ ทำเองได้แล้วนะ ถ้าว่ามีอะไรบอกผมได้นะขาดเหลืออะไรบอกผมนะ ฝากกำนันมาบอกได้บอกว่า ขาดเหลืออะไรข้าวอะไรหมดบอกได้เดี๋ยวมาให้ได้นะ ถ้าไปก่อนนะ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า